และในวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน biome Pale Garden ให้ครบ ห้า วันนะครับ โดยที่ผมนั้นห้ามออกจากพื้นที่ของ biome Pale Garden เลยนะครับ แต่ถ้าผมตายครบสองครั้ง เท่ากับว่าคลิปนี้จบทันที ขึ้นชื่อว่านี่เป็น biome ใหม่ของเกม Minecraft นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนนะ ในวันที่หนึ่งของเราครับ เราก็ต้องเริ่มจากการตัดไม้ทำลายป่าก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้มี skeleton กำลังยิงผมครับ ผมต้องหนีก่อนนะ ไม่งั้นโดน skeleton ยิงตาแตกแน่ครับทุกคน ซอมบี้ครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะทำไมซอมบี้มันเกิด biome นี้ได้นะครับเนี่ยไม่นะ ซอมบี้เด็กมาด้วย <laughs> ไม่ทุกคน ผมตายแน่เลย oh my god <laughs> เรามาเริ่มใหม่จากตรงนี้กันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาขุดบล็อกตรงนี้แล้วก็ขุดบล็อกไม้กันดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าบล็อกไม้เนี่ยสำคัญแก่การใช้ชีวิตมากๆเลยนะครับทุกคนนะ ดังนั้นเราจึงต้องใช้ไม้อย่างมีคุณค่านะครับทุกคน และ biome นี้เป็น biome ที่ค่อนข้างเล็กนะครับทุกคนนะ ถ้าเทียบกับ
โฆษณา
มันค่อนข้างเล็กเลยแหละ ผมอยากจะได้ biome ที่มันใหญ่กว่านี้ครับทุกคน ถ้าทุกคนมี seed ดีๆก็ต้องแนะนำผมกันด้วยนะครับทุกคนนะ เพราะว่าผมต้องการ biome ที่ใหญ่กว่านี้นะครับทุกคนนะ ผมนั้นได้ลง Add-on Tree Sapping ด้วยนะครับทุกคนนะทำให้การตัดไม้ของผมนั้นมันช่างค่อนข้างง่ายดายทีเดียวนะครับทุกคน ผมจะแสดงการตัดไม้ให้ดูนะครับทุกคนนะ สาม สอง หนึ่ง อ้าว add-on ไม่ทำงาน และตอนนี้นะครับทุกคนก็ได้เวลากลางคืนแล้วนะครับนะ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเวลาที่เจ้าโครงกระดูกไม้นะครับ มันจะออกมาไล่ล่านั่นเอง เพราะฉะนั้นผมจึงต้องตัดไม้แล้วรีบทำที่กำบังให้เร็วที่สุดครับทุกคน สังเกตว่าตอนนี้นะครับผมจะมีไอ้กลมๆตอนนี้ตลอดเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่อัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ รู้สึกว่า add-on ที่ผมลงไปเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้นั่นเองครับทุกคนมีผลกระทบกับ add-on Tree Chopping ด้วยนะครับทุกคนนะ เป็น add-on ตัดไม้ทีเดียวล้มมันเองทุกคน โอ้โหน่าเศร้ามากๆครับทุกคนที่ add-on ที่ผมลงไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองทุกคนนะ ผมก็เลยจะต้องใช้ชีวิต ห้า วันนะครับ โดยที่มีกลมๆกวนใจและการตัดไม้ที่โคตรช้านั่นเองครับทุกคนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาเล่น Minecraft แบบคลาสสิกกันดีกว่านะครับทุกคนนะ ผมกลัวทุกคนจะรำคาญกลมๆมากเลย ผมก็เลยมาปรับเป็นลูกศรชี้แบบนี้นะครับทุกคนนะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสบายตาขึ้นนั่นเองครับ เราจะรอดคืนนี้ไปด้วยกันนะครับทุกคนมา มาเลย อันนี้ผมกำลังจะมาหาเจ้าตอไม้นั่นเอง ผมเจอแล้วครับทุกคนนั่นเจ้าตอไม้ นั่นไงยศใช่ไหมอ้าวไม่ใช่เห็ด <laughs> นั่นมันเห็ดดีหว่า ตอนนี้ผมไม่เจอเจ้าตอไม้เลยครับทุกคนนะ โอเคงั้นเรามาทำอะไรกันดีล่ะ มาดู ไม้ใหม่กันดีกว่าครับทุกคนนะ ไม้ใหม่เป็นสีขาวสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน เราสามารถไปสร้างบ้านได้ โอ้ ผมเกือบจะออกแล้วนะครับทุกคนนะ คือกติกาในคลิปนี้นะครับ ถ้าผมออกจากเขตพื้นที่ไบโอมใหม่นะครับ เท่ากับว่าคลิปนี้จบทันทีนั่นเองครับ นั่นคือ creeper นะครับ และอีกอย่างครับทุกคน ถ้าผมตายครบสองครั้งเมื่อไหร่นะ เท่ากับว่าคลิปไม่จบทันที creeper จะระเบิด <laughs> ไม่นะ ระเบิดเลย creeper โอ้ อันตรายมากครับ creeper ระเบิดเป็นรูเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน เรามาหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งกันดีกว่าครับ มา โอเค เราไปอยู่ไหนกันดีกว่าเนี่ย <laughs> เราจะไปอยู่ไหนกันเนี่ยครับทุกคน <laughs> ตอนนี้คือไม่มีที่อยู่แล้วครับ ไม่นะนะ สังเกตว่าไอ้วันในเกมนะครับทุกคนมันจะเป็นหนึ่งวันนะ เพราะว่าผมหาไบโอมนี้นานมากครับทุกคนทำให้ผมเนี่ยใช้เวลาไปเกือบๆวันหนึ่งเลยนะครับทุกคนแล้วผมก็หาเจอแล้วนะครับ นี่คือไบโอมที่ผมกำลังตามหาอันเอง โอเคงั้นเรามาลงกันดีกว่าครับทุกคนตอนนี้เราเจอกับ monster อันตรายมากๆเลยครับทุกคนนะ โอเคครับงั้นเรามาสร้างบ้านกันตรงนี้กันดีกว่านะมาเลยนี่ทำทางต่อไปแล้วครับ creeper ซอมบี้จะฆ่าผมแบบโอ้โห <laughs> ดูพวกมันสิครับทุกคนพวกมันจ้องจะฆ่าผมอย่างเดียวเลยอะมาเดี๋ยวต่อบล็อกมาอะไรก็ได้ไหมตอนนี้ผมกำลังจะไม่นะเดี๋ยวโอ้เกือบไปแล้วครับทุกคนผมเกือบตาย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับมามาขุดกันดีกว่าครับเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งในคลิปนี้นะครับมันก็คือการกำจัดหัวใจของรากไม้เดินได้นั่นเองครับทุกคนไอ้เจ้ารากไม้อันเนี้ยมันจะเป็นรากไม้ที่โผล่มาเฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะครับทุกคนนะและผมมีเป้าหมายก็คือการอยู่กับรากไม้ไม่นะทุกคนครับแย่แล้วตอนนี้ <laughs> ผมตายรอบนึงแล้วนะ <laughs> เสียดายมากเลยนะครับทุกคนนะโอเคครั้งที่สองครับผมต้องอย่าตายทุกคนไม่ทุกคนไม่ต้องหาโล่กำบังก่อนนะครับทุกคนไม่งั้นผมตายแน่นอนนั่นซอมบี้ยังไงโอ้โหเต็มเลยครับทุกคนไม่นะโอเคเดี๋ยวก่อนนะผมต้องหาที่กำบังนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าผมไม่หาที่เกี่ยวจะโอ้เกือบออกจากไบโอมไม่ซอมบี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะซอมบี้ครับไม่แป๊บนึงผมหาที่กำบังไม่ได้เลยครับแป๊บเดียวจะออกจากไบโอมแล้วไม่นะไม่ซอมบี้เด็กจะมาฆ่าฉัน <laughs>